ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้มาดามยูชอบ ห้า และ ศูนย์ นะคะ ชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์สอง ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์เก้า ค่ะ ชุดสามตัวหนึ่งหาง เจ็ดห้าศูนย์ ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวเน้นวันนี้ค่ะ มาดามยูเน้นที่ ห้าเก้า และ ศูนย์เก้า นะคะ ชุดสี่ตัววันนี้ค่ะ ศูนย์เจ็ดห้าสี่ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ